สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ วันนี้ครับพบกับงานกฐิน วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะฮะวัดเก่าหลวงปู่เรานี่เองครับ วันนี้มีฮะนะเป็นวาระของกฐินนะครับ เป็นรุ่นรวยพลิกชีวิตครับ เป็นด้านหน้านะครับ เป็นเหรียญเสมาพุทธศิลป์สวยๆครับนะด้านหน้าเป็นพระพุทธชินราชครับ วันนี้มีมาแบ่งปันพี่น้องในราคาย่อมเยาครับ องค์ละ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ องค์ละสามร้อยบาทนะฮะลุ้นโชคนะฮะพี่ๆสามารถไปลุ้นเองกันได้เลยนะครับ องค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสองลุ้น นะฮะสองลุ้นหกร้อยนะครับสามลุ้นเก้าร้อยบาทนะพี่ดูนะฮะราคาพิเศษอย่างนี้หาที่ไหนไม่ได้แน่นอนนะครับ แล้ววันนี้ครับนะผมจะมาเปิดในแบ่งปันพี่น้องนะครับ เปิด สัก ยี่สิบ องค์นะฮะเพื่อให้พี่น้องได้รับชมความสวยกันนะ อี พี นี้นะ ชอบถูกใจพี่ปิงเข้ามาได้เลยนะครับนะฮะย้ำนะครับสิบลุ้นนะฮะ สามพัน บาทถูกไหมพี่ แต่ผมถ้าใครเอาสิบลุ้นนะครับผมแถมให้อีกสองนะครับแต่โปรโมชั่นพิเศษเฉพาะ อี พี นี้นะครับเป็นงานกฐินนะร่วมบุญกันครับนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนะแกะแล้วก็มาเรียงเลยนะครับนะเพื่อความรวดเร็วครับนะฮะ มากันครับพี่ๆครับวันนี้ครับมาเป็นแถวละเจ็ดนะครับสี่แถวนะครับนะแถวละเจ็ดสี่แถวนะครับวันนี้มาแบ่งปันพี่น้องนะครับทั้งหมดนะฮะยี่สิบแปดรายการนะพี่หากชอบถูกใจกันไหนสามารถติดต่อได้ที่อดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยครับบอกเลยว่าวันนี้มาแบ่งปันพี่ๆโดยเฉพาะครับแล้วมาดูกันที่รายการที่หนึ่งครับนะฮะรุ่นนี้เป็นวาระกฐินนะครับนะเป็นเหรียญ พระพุทธชินราชนะฮะรุ่นแรกครับนะเป็นเหรียญเสมาพุทธชินราชรุ่นแรกครับนี่ฮะ มาชมเลยครับ รายการนี้โอ้โหรายการนี้เปิดออกมาครับเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งพื้นชมพูขอบฟ้าครับโอ้โห รายการแรกครับมาออกมาก็สวยกันเลยครับนี่ฮะโอ้โหพี่ฮะ งานพุทธศิลป์ครับงานพุทธศิลป์ครับเป็นเหรียญเสมานี่ฮะยุคสมัยใหม่ครับนะเป็นเหรียญเสมายุคสมัยใหม่ครับนะพี่ดูฮะพี่ดูความสวยฮะนี่ฮะ รายการนี้ครับเลข code number ครับ นะฮะเลข code number แปดหนึ่งครับนี่ฮะ เลข code number แปดหนึ่งฮะรายการนี้นะฮะสองร้อย ห้าสิบบาทนะฮะรายการเอ้ยสามร้อยพี่รายการนี้ขอ อันนี้องค์นี้สามร้อยบาทนะครับถ้าไปยกคู่ผมให้ห้าร้อยนะผมจัดให้จัดโปรให้นะครับลองเลือกดูเลยพี่นะครับ มาดูต่อไปกันต่อครับพี่ชายครับรายการถัดไปครับ นี่ฮะ รายการถัดไปพี่รายการที่ สองครับเปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้พี่ รายการนี้ฮะ เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ เลขค้นเบอร์สามหกครับ รายการนี้เลขค้นเบอร์สามหกนะครับพี่ นี่ฮะ โอ้โหสวยกันเลย รายการที่เลขคนเบอร์สามหกนะครับรายการที่สองครับ นี่ฮะ เอาไปเลยพี่นะฮะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะฮะสองร้อยห้าสิบบาทนะฮะ ผมปรับให้นะ ผมปรับให้นะลุ้นไม่มีค่าส่งแล้วผมปรับให้ลุ้นเหลือองค์ละสามร้อยนะฮะ ลุ้นเหลือองค์ละสามร้อยนะฮะเพราะ อี พี นี้นะฮะ หมดแล้วหมดเลยนะพี่นะลุ้นองค์ละสามร้อยนะครับ จัดมาครับพี่ชอบองค์ไหนถูกใจไหนพี่ปิดเข้ามาได้เลยนะฮะ มาลุยกันต่อพี่ชายรายการที่สามครับ นะฮะ นะหรือใครไม่อยากไปลุ้นนะพี่เลือกที่ชอบได้เลยถูกใจได้เลยนะครับโอ้โหรายการนี้พี่เปิดออกมาเป็นนวะฝังพลอยเนี่ยฮะเป็นนวะฝังพลอยนพเก้าเลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์ศูนย์ครับอุ้ยนวะเนี่ยฮะนวะแก่ทองด้วยพี่ โอ้โหฝังพลอยนพเก้านะครับต้องขออนุญาตแกะออกมาดูเลยเดียวนะ นี่ฮะโอ้โห นวะฝังพลอยนพเก้านะครับรายการนี้ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์ศูนย์นะฮะตอกนอชัดเจนครับพี่จ๋าเนี่ย เนี่ยสวนส่งเกเปะนะครับเนี่ยฮะ รายการนี้เลขโค้ดเบอร์นะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์ครับโอ้โหพี่สวยมาก นะครับเป็นเหรียญเสมาสวยมากครับรายการนี้เป็นนวะฝังพลอยนพเก้ารายการที่สองรองจากเนื้อเงินนะครับรายการที่สองรองจากเนื้อเงินพี่โอ้โหสุดๆครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องนี่ครับที่ หกร้อยบาทนะครับรายการนี้เป็นรายการนวะครับขอหกร้อยบาทหนึ่งเดียวครับหนึ่งเดียวในลังครับรายการนี้นะฮะนพเกล้านะครับรายการที่สองรองเพียงแค่เนื้อเงิน ต่อมารายการที่สามเปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงครับ รายการที่สามเปิดมาเนื้อทองแดงผิวกระจกพื้นแดงขอบเขียวเลขคุณเบอร์สี่เก้า นะฮะเป็นผิวกระจกด้วยนะครับโอ้โหพี่นะ คือสวยแท้นะครับสวยแท้ครับรายการที่สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่นะครับเลือกกันได้เลยนะครับ ต่อมาพี่รายการต่อไปครับหรือใครจะลุ้นนะลุ้นละสามร้อยบาทนะพี่นะลุ้นละสามร้อยบาทนะครับ สิบสองลุ้นสามพันครับนะก็คือสิบลุ้นนะพี่นะแถมให้สองครับ มาลุยกันต่อพี่ชายรายการไปพี่รายการที่ห้า รายการที่ห้าเปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ขอบเหลืองลงยาจีวรครับ โอ้โหพี่สวยนะ รายการนี้ค่อนข้างสวยกันเลยทีเดียวพี่เลขคนเบอร์สองเจ็ดรวมกันได้เก้าครับนี่ฮะ นี่ฮะลองพี่ลองได้ดูนะ รายการนี้แบ่งปันพี่น้องนี่ครับที่สองร้อยห้าสิบบาทครับในรายการที่ห้าครับนะฮะต่อมารายการที่หกครับ เป็นวาระกฐินนะครับนะลองเลือกชมดูพี่นะครับชอบใจรายการไหนเนี่ยฮะเป็นของหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกแน่นอนนะครับ รายการนี้ครับเป็นรายการที่ห้าครับ เปิดออกมาครับโอ้โหรายการนี้เนื้ออัลปาก้าซาตินพื้นลงยันเหลืองขอบขาวเลขขนเบอร์หนึ่งศูนย์ครับ โอ้โหนะฮะเนื้ออัลปาก้านะครับ เนื้ออัลปาก้าขอที่สามร้อยบาทนะครับนะแยกไปเลยครับเนื้ออัลปาก้าขอที่สามร้อยบาทนะครับ รายการที่เจ็ดเนี่ยต่อมาเป็นรายการที่เฮ้ยไม่ใช่ใช่ไหม เฮ้ยหกเฮ้ยต่อไปรายการที่เจ็ดเนี่ย รายการที่เจ็ดนะฮะเปิดออกมาครับ ปุ๊บโอ้โหพี่จ๋า รายการนี้เนื้อทองทิพย์ขอบฟ้าพี่โคตรสวยอะ รายการนี้โคตรสวยครับพี่เลขคุณเบอร์สามสี่ครับ โอ้โหเนี่ยรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่เจ็ดครับต่อมารายการที่แปดครับมากันต่อฮะ รายการที่แปดไปกันต่อครับ รายการที่แปดแกะออกมาครับโอ้โหรายการนี้อย่างเนื้อเงินครับ รายการนี้เปิดออกมาครับโอ้โหอาบเงินพี่ เลขโค้ดเบอร์สี่หกนะครับรายการนี้อาบเงินพี่ นะครับโคตรสวยครับนะฮะ รายการนี้สวยกันเลยพี่ชายนะครับขอแบ่งปันพี่น้องแล้วกันนะฮะรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยบาทครับเนี่ยฮะกระไรเงินน้องขอสี่ร้อยบาทนะ ถ้าไปเรียบเข้ากรอบนี่สวยจัดเลยพี่รายการนี้นะฮะ ขอสี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการต่อไปพี่รายการถัดไปครับนะฮะเป็นรายการที่เก้าครับรายการที่เก้าขออนุญาตเปิดครับ ปึ๊บโอ้โห รายการนี้อาบเงินนี่ครับพี่ขอบชมพูลงยาจีวรเลขคนเบอร์สามแปดครับ โอ้โหน้องขอสี่ร้อยบาทนะฮะถ้าจับคู่สี่ร้อยบาทสององค์ผมให้เจ็ดร้อยได้นะนี่ฮะแต่ลดไม่ได้เลยพี่นะลดได้ประมาณนี้นะค้ำราคาให้หน่อยนะพี่เนาะนี่ฮะสวยๆเลยครับพี่ดูขอบเนี่ยโอ้โหเหรียญนั้นหนา สวยๆเลยครับเป็นงานเป็นงานพุทธศิลป์จริงๆครับต่อมาพี่ชายรายการถัดไปนะฮะ รายการถัดไปครับเป็นรายการที่ สิบครับ รายการที่สิบขออนุญาตเปิดโอ้โหรายการนี้มาแล้วพี่ นวะขอบเขียวเลขโค้ดเบอร์มาส่องกันครับ รายการนี้เป็นนวะแก่ทองเลขโค้ดเบอร์เจ็ดศูนย์ครับ นี่ฮะนวะแก่ทองครับ นี่ฮะลงยักษ์ขอบเขียวแบบนี้แล้วออกแก่ทองเนี่ยผิวก็จกด้วยกระตอกโคตรจีนพี่รายการนี้นวะแก่ทองของที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้ขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับนะพิเศษให้เลยนะรายการนี้พิเศษให้เลยนะครับนะต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดไปกันต่อครับ ขออนุญาตเปิดครับโอ้โห รายการนี้เป็น สาม เค ฮะ รายการนี้เป็น สาม เค เลขโค้ดเบอร์หนึ่งแปดครับ สาม เค พื้นเงินองค์นาคฮะ สาม เค พื้นองค์องค์นาพื้นเงินองค์นาคพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งแปดรวมกันได้เก้าครับเลขสวยนี่ฮะโอ้โหนะรายการนี้ฮะสามกษัตริย์นะครับขอแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยบาทนะครับขอแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยบาทนะครับเนื้อสามกษัตริย์นะครับ ต่อมาไปกันต่อครับ รายการที่สิบสองครับ รายการที่สิบสองนะฮะเปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้ โอ้โห อาบทองพ่นทรายพื้นลงยาวฟ้าเหลืองแสงขอบแดงบนเขียวครับโอ้โหเหลืองแสงด้วย รายการที่เหลืองแสงนะพี่จ๋า นะรายการที่เหลืองแสงครับโอ้โหอยากปิดนะผมเลยอยากปิดไฟให้ดูจังเลยครับรายการที่สวยฮะอาบทองพี่สี่ร้อยบาทนี่ครับอาบทองผมขอสี่ร้อยบาทพี่นะ ต่อมาพี่รายการถัดไปครับรายการที่สิบสาม อาบเงินอาบทองพี่ก็สวยพี่รุ่นนี้รุ่นสวยเลยโอ้โหรายการนี้สวยหนักครับพี่ครับรายการนี้ฮะเป็นเนื้ออาบทองพ่นทรายพื้นดำขอบเขียวลงยาจีวรครับโอ้โหพี่รายการนี้ดุมาก รายการนี้ดุมากเลขโค้ดเบอร์นะฮะเก้าสามพี่องค์ละสี่ร้อยบาท นะฮะย้ำคู่นะครับอาบเงินอาบทองนี่องค์ละสี่ร้อยบาทจับคู่เหลือสามร้อยห้าสิบเหลือเจ็ดร้อยบาทนะครับต่อมาพี่ชายรายการต่อไปพี่รายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สิบสี่เปิดออกมาเป็นเนื้อ ทองแดงครับโอ้โหรายการที่เปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงครับ นะครับเลขคนเบอร์สามศูนย์ครับรายการที่สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่สองร้อยห้าสิบบาทนะฮะจับคู่เหลือสี่ร้อยห้าสิบครับนะฮะไปกันต่อลุยกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สิบห้าครับ รายการที่สิบห้าครับเปิดออกมาเป็นเนื้อทองทิพย์ขอบแดงฮะ เลขโค้ดเบอร์เจ็ดสี่ครับรายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่นะฮะสิบห้านี่ครับต่อมารายการที่สิบหกครับ รายการที่หกเปิดออกมาครับเป็นเนื้อทองแดงครับ นี่ฮะทองแดงครับรายการที่สองร้อยห้าสิบบาทพี่เลขโค้ดเบอร์หกสามจับคู่เหลือแค่สี่ร้อยห้าสิบครับ ต่อมาพี่รายการถัดไปครับรายการที่สิบหกครับ เอ้ยสิบเจ็ดสิบเจ็ดพี่พี่ รายการที่สิบเจ็ดครับ โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อ สองเค ลงยาแดงเลขค้นเบอร์สามศูนย์เนี่ยลงยาแดงอย่างนี้พี่นะราคิดราคาเท่ากันครับสี่ร้อยห้าสิบบาทครับลองเลือกดูครับรายการสามกษัตริย์นะฮะ นี่ฮะรายการนี้ขอสี่เอ้ยสี่ร้อยห้าสิบบาทครับนี่ฮะรายการสามกษัตริย์เนี่ย นี่ฮะ ไอ้สองกษัตริย์ขอสี่ร้อยพอพี่สองกษัตริย์เลือกเรื่องลองเลือกดูพี่ลองเลือก รายการสามเค ผมขอสี่สี่ห้านะ ต่อมาพี่รายการถัดไปครับ รายการไปพี่รายการที่ สิบแปดครับโอ้โหพี่นะ สิบแปดเป็นอาบทองพ่นทรายพี่โคตรสวย รายการนี้โคตรสวยพี่นะฮะจับคู่ได้นะครับองค์ละสี่ร้อยจับคู่ได้นะเผื่อยังไม่เข้าใจครับพี่นะครับจับคู่เหลือองค์แค่สามร้อยห้าสิบบาทรวมคู่เจ็ดร้อยครับเนี่ยฮะเลขคนเบอร์สามเก้านะฮะ สามเก้าเอ้ยเจ็ดเก้าวะพี่ ไปเลยนะ เจ็ดเก้าพี่เนี่ยฮะอาบทองพี่โอ้โหสวยๆครับรายการนี้เนี่ยฮะ รายการที่สิบแปดนะครับ มาดูกันต่อครับพี่ชายรายการที่สิบเก้าครับโอ้โหนะฮะ แกะกันมันครับพี่รุ่นนี้ฮะบอกเลยว่าสวยๆกันทุกองค์นะฮะพี่พี่ชอบทุกองค์ไหนนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยครับโอ้โหพี่อย่างนั้นเนื้อเงินครับตกใจเลยฮะ รายการที่สิบแปดครับรายการนี้ฮะเลขขนเบอร์สามห้าครับ เลขขนเบอร์สามห้าครับนี่ฮะรายการนี้สี่ร้อยนะครับกำไรเงินละสี่ร้อยนะพี่นะเพราะสวยจริงนะแต่น้องลดให้นะถ้าพี่เอาสององค์น้องลดให้อยู่แล้วนะครับ สวยจริงครับนะ เป็นงานกฐินนะครับรุ่นนี้โอ้โหเปิดกันต่อครับรายการถัดไปครับพี่ รายการที่ยี่สิบพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งครับรายการยี่สิบพี่รายการนี้ก็สี่ร้อยนะโอ้โหสวยจริงนะเหมือนเนื้อเงินเลยพี่นะรุ่นนี้นะครับผมลุยกันต่อพี่รายการต่อไปครับรายการยี่สิบเอ็ดนะฮะ รายการยี่สิบเอ็ดเปิดออกมาครับพับโอ้โห รายการนี้ผิวสวยจัดแล้วนะฮะรายการนี้เป็นชนวนผิวลุ้งนะฮะพี่ เลขโค้ดเบอร์เก้าแปดในการชนวนผิวลุ้งพื้นนี่ฮะโอ้โหนะฮะรายการนี้นะฮะขอสามร้อยพี่นะสวยจัดนะลงยาเหลืองมุกด้วยนะฮะผมขอสามร้อยพี่นะฮะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะต่อมารายการยี่สิบสองครับ ต่อมารายการยี่สิบสองครับเปิดออกมาครับโอ้โหรายการนี้เป็นสามกษัตริย์เนี่ยฮะนะฮะรายการนี้เลขค้นเบอร์หนึ่งสองนะฮะสามกษัตริย์ผมขอสี่ร้อยห้าสิบนะฮะ ผมขอสี่ร้อยพอ อี พี นี้นะฮะเลือกเอาพี่นะสามกษัตริย์ เลือกเอาเลยนะครับสี่ร้อยพอพี่นะปรับให้ นะครับอยากให้น้องได้อุดอ่าได้บูชากันพี่งานกฐิน นะครับนะ เอามาแค่ลังเดียวนะพี่ชายนะครับ เพราะนะฮะเดี๋ยวผมมีนะฮะทีเด็ดนะฮะจากหลวงปู่จือนะฮะโดยวัยนี้นะฮะทั้งรุ่นรวยพันล้านนะ นะฮะที่สวยอย่างนั้นเลยพี่รวยพันล้านนะครับแล้วก็ เจริญดีครับโอ้โหสุดจัดนะครับแต่ละรุ่นเนี่ยรายการนี้ครับเป็นเนื้อสองกษัตริย์ก็สี่ร้อยบาทนะฮะเป็นลงยาฟ้าพี่ชายลองเลือกชมดูนะนะฮะรายการนี้เลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์ครับรายการนี้ฮะรายการที่ยี่สิบ ยี่สิบสามเนี่ยนะฮะต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ครับ รายการยี่สิบสี่นะฮะขออนุญาตเปิดโอ้โหรายการนี้ออกมาเป็นลุงฮะลุงวันนี้เลขคนเบอร์เก้าแปดนะครับผมขอเหมือนเดิมนะผมขอสามร้อยพี่องค์นี้สามร้อยนะครับรายการนี้พี่รายการที่ ยี่สิบสองครับต่อมารายการยี่สิบสามครับ รายการยี่สิบสามเปิดออกมาครับ โอ้โหผิวลุ้งมาเลยพี่ เลขคนเบอร์แปดสามครับรายการนี้ นะฮะรายการนี้เอาไปสองห้าพอนะฮะไม่ค่อยลุกเนี่ยต่อมารายการถัดไปพี่รายการที่ ยี่สิบสี่ครับ เฮ้ยยี่สิบหกยี่สิบหกตัวพี่ยี่สิบหกนะยี่สิบหก รายการนี้การที่ยี่สิบหกเนี่ย นะครับรายการยี่สิบหกนะครับ รายการยี่สิบหกเปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้เป็นทองแดงซาตินนะฮะ ทองแดงซาตินนะครับรายการนี้ ตอกนำเลิกด้วยผมขอสามร้อยนะพี่ นะโอ้ยนำเลิกนะรายการนี้นำเลิกขอสามร้อยรายการนี้ นี่ครับ รายการยี่สิบหกนะครับต่อมารายการยี่สิบเจ็ดครับ รายการยี่สิบเจ็ดเปิดมาครับ โอ้โหรายการนี้ เป็นเนื้อทองแดงเลขคนเบอร์เก้าแปดนะครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบพีรายการยี่สิบเจ็ดนะครับต่อมารายการสุดท้ายพี่รายการยี่สิบแปดนะครับ รายการสุดท้ายครับมาชมกันพี่ รายการยี่สิบแปดเปิดออกมาครับโอ้โหนะฮะรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทพี่เลขคนเบอร์เก้าศูนย์นะฮะรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับนะโอเคนะพี่นะฮะสำหรับวันนี้ก็มีแบ่งปันยี่สิบแปดรายการพี่หากชอบดูใจกันไหนก็ปิดกันเข้าไปได้เลยเนอะนะฮะวันนี้ฝากขอบคุณทุกท่านติดตามด้วยนะครับพี่ขอบคุณมากๆนะครับ